มาชมพระอาทิตย์กันนะคะ ยามเย็นพระอาทิตย์ตกดิน ที่นี่นะคะเขาสวายวนอุทยานเขาสวายจังหวัดสุรินทร์เราอยู่ตรงจุดรอยทางขึ้นพระพุทธบาท พามาชมพระอาทิตย์ยามเย็นสวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ ด้านหน้าเราเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนไผ่ผลิใบ สีเหลืองอร่ามสวยงามมาก พระอาทิตย์ดวงตะวันตกดินยามเย็นพร้อมกับเขาหญิงที่เรามองเห็นแต่ไกล มีความหมายมากมายสวยงามประทับใจนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นเขาชายนะคะ ยามเย็นที่นี่เขาสวายนะคะวนอุทยานเขาสวายอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ค่ะ พาเพื่อนๆมาชมยามเย็นพระอาทิตย์ตกดินนะคะ สวยงามมากๆเลยยามที่ตะวันจะลับขอบฟ้า บรรยากาศเสียงนกนะคะเสียงนกร้อง ดวงอาทิตย์ ร่มรื่นสวยงามประทับใจ ก็ขอให้นะคะ เพื่อนๆผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมีความสุข กับการได้ชมแสงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะในวันนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย